สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการ Sky EMouth อยู่กับดิฉันกระเทยสาวสุดเซ็กซี่ทอฟฟี่นิชนันคันสุดๆเจ้าเก่าเจ้าเดิม
สกายอีเมา
รายงานตัวค่ะ
โอ้ยหมดเวลาพอดี ดิฉันวีเจแพตตี้ค่ะ จะลากไปไหนไม่รู้เสียงเธอเนี่ย
ลักษณะ
อุ๊ยเธอดูฉันซิวันเนี้ย สวยจังเลยอ่ะ
ตื่นเต้นอะไรวะนะ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
อ่ะ
ลักษณะเราสองคนเนี่ยเวลามาตอนเที่ยงที่ไรเนี่ยลักษณะแหกปากแหกคอเหมือนแม่ค้ามาขายกับข้าว
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวก็ซ้อนอย่างดีถังละร้อยแปดสิบบาท
ผักสดผักแห้งหอมสดหอมดองมาแล้วพี่
อ้าว
เที่ยงตรงแบบนี้กับเราสองคนกับเรื่องราวความสนุกที่นำมามอบให้กันทุกวันนะคะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะรวมถึงข่าวข่าวคราวนะคะในวงการบันเทิงที่มีมาฝากกันแบบ
เออ ค่ะ เก็บเก็บ
แน่นอกแน่นจุกแน่นขนาดมนัสวีทุกวี่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์แบบไม่มีวันหยุดแบบนี้ทาง True Vision ห้าสิบสอง รวมถึงรับชมได้ทางจานดำนะคะ Sky World หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และที่สำคัญต้องขอบพระคุณสำหรับแฟนรายการที่เข้าไปชมรายการเราย้อนหลัง
ใช่ค่ะ
ใน YouTube และพิมพ์คำว่า
ถูก
Sky EMouth ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณขา
อ่ะวันนี้นะ
มาที่ข่าวแรกประเดิมที่ยี่สิบบาทนะคะข่าวแรก
วันนี้นะเรามีเบื้องหลัง MV
อะไรอ่ะ
อ๋อเรามีเบื้องหลัง MV ประกอบภาพยนตร์เรื่องรักโง่โง่
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพวกบรรดากระเทยสาวประเภทสองที่หลงรักผู้ชายแบบโง่ๆ
เออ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 ลอดเก๋
รักแล้วหมดเนื้อหมดตัวเขาเรียกแบบรักแบบโง่ๆ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศไปด้วยนะคะเพราะว่ามันมีแบบบรรยากาศนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ค่ะ ใครแสดงนำ
ฮะเอาก็โตโน่ไง
โตโน่เดอะโตโน่
ใช่โตโน่ภาคินไงอันนี้เบื้องหลังเขาบอก <laughs> เขาบอกว่าโตโน่พาวงมาถ่าย MV โตโวโนโน่ and the Dust
เอายอดเขาทำวงอุ้ยพี่โน่เต้นเก่งอ่ะ
เป็น เออ เออเฮ้ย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 เอออันนี้นะคะมันเป็นภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายวันที่สิบตุลาคมเป็นหนังไม่รักเรื่องนี้นะคะ ใช่จะมีน้องยิปซีมีเลโอมีน้ำผึ้งมีตั้มมีมิ้นท์มี
เออ
คุณโกน้องไม้ด้วยแล้วก็ แล้วก็เออคุณโตโน่นี่แหละนำแสดงแน่น
อันนี้เป็นวงโตโน่เลยนะวงโตโน่เดอะดัสเขาทำวงขึ้นมาแล้วนะคะเขาเป็นนักร้องนำแฟนคลับ่จะต้องแน่นนะวงนี้เนาะเพราะว่านักร้องเท่เหลือเกิน
ใช่ ใช ฉันว่าน้องไมค์กำลังมานะตอนนี้เนาะ
ไม้ป่วนเมืองอะเหรอ
อ๋อคนละไมค์เหรออ๋อคนละไมค์คนละไมค์ปวดเมืองปวดเมืองมั้ง
ไม้ป่วนเมืองอะเหรอ ไม้แค่เหรอ
เออเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศแถลงข่าวด้วยนะคะแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์บรรยากาศความรู้สึกของนักแสดงว่าเธอดูผู้ชายที่มันแน่นล่ำเนี่ย เนี่ยเธอดูสิเนี่ย
เลิศจังเลยเลิศจังเลยพี่โตโน่เท่จังเลยอย่าถูกอกถูกใจถูกจิตเออ
เขาหล่อเนาะ
ดูเองควบคุมเองด้วยนะคะถูกใจหรือเปล่าเออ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 
เอ้ ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เออพี่โตโน่เชียร์เชียร์เชียร์
เอออันนี้นะคะก็เป็นเนี่ยแถลงข่าว
รักโง่
เรื่องนี้เนี่ยผมรับบทเป็นอาร์ม
ไง มันเลิศเนาะเฮ้ยแต่มันเป็นของอะไรอะเธอจะเขียน
ชื่อว่าอาร์มครับเป็นแถวรามคำแหง
มีเสียงสัมภาษณ์นะ
งานเรื่องแรกเลยครับ เหรอฮะ
โอ้นี่มันมีผู้ชายแน่นเลยนะเธอ
อันนี้เปิดจริงใช่ครับ อ่า
ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ใครบ้างอ่ะ
ไม่เคยบอกว่า
มันเป็นหนังแนวของค่ายไหนค่ายใหม่เหรอ
ชอบโง่ก็นิดหน่อยโง่แหละ
เออโง่มาก พอเข้าฉากครั้งแรกเนี่ยเขาเขาให้เราเข้าบทกันผมก็ด่าจริงๆว่าอีไพ่ คือผมก็เข้าใจมาอย่างนั้นจนผมเพิ่งมาเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาชื่อว่าไผ่ ครับผม เออ
แต่ว่าน้ำผึ้งไม่ได้เสียง
โอเคนะคะอ่ะ
ก็จะมี
two
มุมมองความรักที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่าง
yeah
สี่คู่เนี่ยก็จะมีความโง่กันคนละแบบ
นี่งานนี่งานนี่งานนางเอกใหม่ไม่ใช่เหรอชื่อน้องน้ำผึ้งใช่ไหมเป็นนางเอกใหม่
น้ำผึ้ง acting queen กับมิ้น acting queen เป็นงานเป็นการแบบว่าเหมือนประกวดอะ
อ๋อเหรอ
เออที่อยู่ในบ้านที่เป็น acting coach ทั้งหลายแหล่
โอเคแล้วคัดสรรคัดสรรเข้ามาเพื่อจะเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเหรอของ Acting Queen ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าน้องได้มาก็เลยได้มาร่วมงานกับพี่โตโน่แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกใช่ไหม
ถูกต้อง เอ อ ใช่ Love Syndrome Love Syndrome รักโง่ๆ
Acting Queen Love Syndrome หรือว่ารักงงโง่
เอออุยตะ ไปฟังสัมภาษณ์นักแสดงกันดีกว่าว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะในการนำแสดงอยู่พี่โตโน่ภาคินในเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะว่ามาเลยค่ะน้องๆค่ะ
เต้นนะครับแล้วก็ดีใจมากก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับพี่ที่วันนี้มาทำข่าวหนังเรื่องรักโง่ๆให้กับพวกเราด้วยนะครับรู้สึกตื่นเต้นทั้งผมว่าทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานนะครับในวันนี้เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่แถลงข่าวแล้วก็ผมก็ต้องถ่าย MV ประกอบเอ่อเพลงประกอบหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าวงเราก็ก็ทำเพลงด้วยยังไงก็ ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับช่วยโปรโมทเพลงเอ้ยแล้วก็หนังด้วยนะครับทั้งหนังทั้งเพลงผมว่าผมตื่นเต้นให้พี่ปุ๊กพูดดีกว่าครับผม
ครับครับหนังหนังหนังชื่อ Love Syndrome รักโง่ๆเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อ L O V E Love นะครับเพลงประกอบภาพยนตร์ของ Love Syndrome รักโง่ๆโตโน่แสดงครับผมแต่เป็นความรักที่ผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเก้าคนจะเคยโง่เมื่อมีความรักเพราะเวลามีความรักอย่างที่โตโน่บอกครับบางครั้งเราจะทำอะไรที่มันเหมือนสมองไม่น่าสั่งการให้ทำอย่างนี้ได้เพราะว่าหัวใจมันใหญ่กว่าสมองครับเลยหยิบมันมาทำเป็นหนังครับผมบทสรุปของความรักมันจะให้อะไรที่เรารู้สึกว่า รักไปเถอะจะโง่ยังไงรักก็มีค่าใช้เวลาความ รักให้ดีที่สุดครับผม
มาหรือยังมาหรือยังโอ๊ยตายแล้วบอกตามตรงว่าอยากจะไปดูเพราะเด็กผู้ชายวัยรุ่นแสดงเต็มเลยแน่นไปหมดเลย
ว่า ไม่ห่วงเรื่องของบทละครหนังหนึ่งอะไรเลยเออเออเออ
ไม่ได้สนใจ สนใจแต่ว่านักแสดงจะเป็นเด็กผู้ชายหน้าใหม่ๆแน่นเลยนะ
น่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักใสๆรักโง่ๆโตโน่แสดงเขาว่าไว้นะ
ก็ ใช่ค่ะก็อย่าลืมละกัน
ผู้ตายนะดู
สิบ ตุลาคมนี้ Love Syndrome รักโง่ๆทุกโรงภาพยนตร์นะ ช่วงนี้เบรกก่อน ช่วงนี้แบบให้ดูแบบสวยๆเรื่องภาพยนตร์ ช่วงหน้าโตโน่เขาก็จัดเต็มนะจ๊ะ เคลียร์ทุกประเด็น โมโน่มันยังไง
เรื่องความรักเหมือนกันใช่ไหม
งอ
รักโง่มะ